คุณนันแองคุณชนะชนกับคุณเมฆขลารู้จักกันแล้วเหรอครับนี่คุณชนะชนครับเจ้านายของผมเองส่วนที่คุณเมฆขลาครับเจ้าของเอ็มบิท้าไครับได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ สวัสดีครับเรากำลังมาทัวร์ในอนุอนรักษ์แบบโบ,บราณขอทักทายแบบไทยๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวเชิญขึ้นเรือก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวมีขอไปต้อนรับทุกทัวร์ก่อนยังไงวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันทัง้งวัานอยู่แล้วจริงไหมคะครับพร้อมกันหรือยังคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เรือนไทยกันแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะนี่คือแม่น้ำท่าจีนค่ะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณส่วนเรือลำนี้เรียกว่าเรืออีปแปะหรือว่าเรือท้องแบนเป็นเรือที่ชาวบ้านใช้สำหรับบรรทุกสินค้าทางการเกษตรแล้วก็ใช้สัญจรทางน้ำค่ะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเว้นแต่ว่าจะมีใครกลัวน้ำอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะจริงไหมคะคุณนชนะชน เมเซลเล่นนะคะเห็นคุณชื่อชนะชนเมก็เลยคิดเองว่าคุณอาจจะกลัวน้ำเลยตั้งชื่อแบบนั้นเดี๋ยวอีกสักพักนึงเราก็ใกล้จะถึงเดือนไทยกันแล้วนะคะขึ้นระวังนะครับ ระวังระวังครับระวังครับดเ,เดินระวังกันนะครับแถวนี้มือมันชุมนี่ลุงทิพนะคะเป็นพ่อป้าของที่นี่ถ้ามีอะไรก็รอรบอกลงทิพย์เลยนะคะเขียนได้นในเลยค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ